ไม่านกตัวเลยเขย่าก็เสริมสัเยโซลนะครับผมยูโรปหนึ่งยูโรปแย่เป็นคนไทยรักเต็มอ่ะไม่อยนะไม่ลุกเรื่องแรงมีฟิลิปปินในการ่าแล้วญี่ปุ่นครับบอลอกบอลบอบอนอลออ